ไม่รู้ดีอะไรที่ไหนเธอก็รู้อะไรที่สำคัญกว่า สุดท้ายได้ขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้อะไรที่เธอก็คงไม่ที่ต้องรอเธอแต่ตอนที่ฉันคงไม่รอแล้วเพราะเธอก็สวยที่ไม่เจอมา ที่ไม่รู้ว่าที่เธอยังฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ยังไม่รู้ อยากจะถามเธอ บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากฟังกี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ไม่ได้มองอะไรที่ไหนฉันก็แค่อยากเธอกับเธอคุยก่อน Just wanna be with you all night ถึงไม่ได้เป็นที่โสดฉันก็แค่จะทำให้พอรักแต่ก็สำคัญ ที่สุดแล้วเพราะเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พูดให้ฉันมา ที่ไม่รู้ว่าเธอยังฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ อยากจะถามเธอ บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากฟังกี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม บอกมาคืนนี้ อยากฟังกี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากฟังกี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากฟังกี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ถ้าจบ ให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม
ไม่คิดเลยว่าจะต้องมาทำอะไรแบบนี้
หมอรู้ว่า นี่เป็นคุณหมอเรียบร้อย
ใช่ครับแต่จริงๆแล้วที่บ้านไม่เน้นเรื่องมารยาท ที่บ้านเน้นคุณธรรมเป็นหลักมากกว่า
อะไรนะ
ที่บ้านเน้นคุณธรรมเป็นหลัก ครับคุณธรรมคือความดีขาวสะอาดกันคงไม่เข้าใจ
ขอโทษแทนพ่อแม่รู้แล้วกันนะครับ ที่ไม่รู้ฟังเรื่องนี้
จ้ะ
แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนได้รับคือผมอยากให้คนมีความสุขผมถึงทำ
ใช่จ้ะ ไม่หล่อมากหล่อมาก ครับ ไม่เจอกันนานเนี่ยขี้เก๊กกันเยอะเนาะ เฮ้ย
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
จะกินน้ำเหรอ เงียบๆนะครับ มันเป็นธรรมเนียมของลิฟ เฉพาะตอนที่ลิฟกินเท่านั้นดื่มน้ำครับ ดื่มน้ำ
ไม่ดื่มแล้ว
อ่ะ ลองกินน้ำดู
อ๋อ นี่บอกไปว่า เราต้องมีธรรมเนียม
ธรรมเนียมเลยฮะ
ธรรมเนียมคือตั้งแต่เปิดฝาต้องมีเสียงดัง
คุณ รู้ไหมว่าใจร้ายมาก กว่าจะเปิดฝากว่าจะเอาน้ำเข้าปากกว่าจะกินอิ่มเนี่ยกว่าจะเปิดฝากว่าจะเอาน้ำเข้าปากกว่าจะกินอิ่มแฟนคลับกินเป็นลมพอดี
ไม่เป็นไร ชินแล้ว
ฮะ
ชินแล้ว
ฉีดอะไร
ชิน คือ ชินช้อนช้าง
ขอชิม
ครับผม
อ่ะเชิญดื่มน้ำครับ
สักอึก ชื่นใจ
ขอโทษนะ
Come on
เราไม่กินน้ำใต้ศอกใคร อิ่มยางสักทีเถอะ อิ่มฮะ อิ่มได้แล้ว อยากกินนาน
นะครับ
ครับ
ก็มาถึง ช่วงสุดท้ายแล้ว
จริงๆ
ของคอนเสิร์ตครั้งนี้
นี่ตั้งแต่เริ่มคอนเสิร์ตผ่านมากี่นาทีแล้วตอนนี้กี่โมงแล้ว
6:40 โมง40
นาฬิกามันดูยากหรือว่า อะไร
ไม่ใช่ดูยากหรอกโง่ 6:40 เราเล่นตั้งแต่กี่โมง
6:40 เราเริ่มกี่โมง5 โมง
5 โมงเท่าไหร่นะ
ไหม
5 โมงครึ่ง
อ๋อ
เวลาก็โอเคนะ
โอเค ทำไงดีอะครับ จริงๆจริงๆอ่ะเพลงที่เราเตรียมมามันก็หมดอยู่แค่ตรงนี้อะ เราทำยังไงที่เราจะ อยู่เขาได้อีกนานๆนะ
จริงๆแล้วเราก็อยากบอกว่าเราไม่อยากลงจากเวทีเลย
ไปตลาดก่อนแล้วค่อยกลับมาใหม่
ไปทำแนวอะไร
หาของกินไงค่อยกลับมาใหม่
อ๋อ
จริงๆทำไงดีอะ
คือจะบอกว่าทุกครั้งที่ได้ขึ้นเวทีกับริทนะครับผมรู้สึกว่ามัน
จะซื้อเหรอ
ที่แบบมันไม่ต้องทำงานนะครับ มันคือการที่เราได้มีความสุขร่วมกันแล้วก็แบบ
อ๋อ
แล้วก็ไม่รู้ว่าได้อะไรจากการขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกัน มันคืออะไรบางอย่างที่มันไม่มีสาระ
เดี๋ยวนี่พูดดีใช่ไหม
เดี๋ยวตกไปฟังก่อนดิ แต่ว่า
ไวทองบอกว่า ลมแปรปรวน
แต่ถามว่าสิ่งที่ไร้สาระพวกนี้นั้น ทุกคนมีความสุขไหมครับ รักพวกเราสองคนไหม นี่แหละครับ
เขินจุง ไม่แต่ต้อง อ๋อไม่ตรงกลาง
ฟังแล้วน้อยใจไม่ได้
ได้ ก็ อะไร ไม่ต้องบอกว่าคือพวกเราดีใจมากตั้งแต่เราอยู่บ้านเดอะสตาร์ด้วยกันมานะครับจนถึงวันนี้กี่ปีแล้ว
ครับ 15
ไม่
3 ปี
3-4 ปี
3 ปีกว่า
ครับก็คืออยู่ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้มาคอนเสิร์ตที่นี่นะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับก็ ทุกคนก็ยังมาตามเชียร์เรามาให้กำลังใจเราเหมือนเดิมเนาะน่ารักมากแล้วก็ดีใจมากที่ตอนแรกยังถามพี่เขาอยู่เลยว่าพี่วันนี้บัตรขายหมดไหมพี่มีคนมาดูไหมอะไรเงี้ย
ครับ ไม่ใช่พี่ถามพ่อกูลิ
ดี ฮะ
พ่อครับบัตรขายหมดไหมพ่อก็บอกว่าไม่รู้ว่าหมดหรือเปล่าแต่ว่าดูจากนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่า
นะ
หมดครับ ขอเสียงมือให้กับตัวเองหน่อยได้ไหมครับผมเย้ ก็ถือว่าเป็นการทำบุญร่วมกัน
ไม่แล้ว ใช่นะครับก็คือรายได้ 50% โดยทำบุญนะครับอีก 50% เข้ากระเป๋ากันนะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีเนาะ
ครับดี
ไม่คิดจะเบรกเลยเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เอา
รายได้ทั้งหมดเนี่ยมอบให้กับวัดพระบาทน้ำพุ
ครับ
หลังจากหักค่าใช้จ่ายของริทไปแล้ว ก็เป็นค่าตัวต่างๆซึ่ง ก็หักคือไม่
เดี๋ยว
คือฟรีไง
กูมาฟรี เฮ้ย นี่
เราต้องถือน้ำใจเรานะ
เดี๋ยวนี่ซ้อมเพลงแต่เริ่มขึ้นทางด่วนถึงที่นี่เลยเนี่ย
ไม่ฟรี
จริงจังนะเนี่ย
ไม่ฟรีไม่ฟรีแต่ว่า นิดหน่อย
ไม่จริงจริงๆมาฟรีก็ได้ งานบุญงานกุศลโอเค รอบหน้า ให้ขอความช่วยเหลือเลย ไม่ต้องคิดตรงคิดตัง
ครับนี่พูดแล้วนะครับผมก็ สะกิดด้วยสะกิดด้วย
นะครับ
ผมชอบนะรู้สึกว่าเวลาที่เราทำอะไรบางทีมัน
ฮะ ทำไม
ไม่ได้ทำอะไรที่แบบขนาดนั้นนะแต่เขา
กูมองพวกมึงบ้าหรอ
บางทีเราร้องเพลงช้า ร้องเพลงช้าอยู่ต่อให้นานแค่ไหนแต่กลับ
กัน
คือเราดีใจที่เขาแบบให้เราเกินร้อยอ่ะ
เขาจริงใจเขามอบให้ก็ดีแล้ว
นิดรับหน่อย
เรื่องตูดนี่ตูด
ขอบคุณครับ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 ครับขอบคุณครับ
มันมีหมาที่ดำเหรอครับ
คือ เขากำลังจะบอกว่า มันเป็นสัญลักษณ์ของการนั้นน่ะอันนี้เป็นของนิดเราจะได้มีกันและกันไง ขอบคุณครับ
มีรถเข็นไหมฮะ ขอบคุณจ้าขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปลื้มปิ่มนะ
วางก่อน
มีความสุขมาก
รอบไหมครับรอบ
ๆครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ รักแล้วก็เอ็นดูเราสองคนนี้นะฮะ
จริงๆ
ใช่จริงๆ
ทำไม
ไม่รู้อ่ะอยากอยู่นานๆอ่ะ
มีเต็นท์เปล่า
มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งก็ เมื่อวานผมไปภาคเหนือมา
และ
เปลี่ยน
ภาคใต้กรีดยางได้ภาคเหนือกรีดยางไม่ได้นะ
เอาไงดี
เอาไงครับ รู้สึกเหมือนเป็นคอนเสิร์ตที่ตามใจท่านผู้ชมมาก
ใช่ครับ
จริงๆเอาอะไรอ่ะ
เอาอีก ขอบคุณครับให้ลิศครับผม
อ๋อขอบคุณ
ขอให้สองคนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
ขอบคุณฮะ อ่ะ
ขอบคุณครับ ครับ อันนี้ชื่อพี่สวง
ไม่ต้องแนะนำ มา
อ่ะก็อยากจะบอกว่า
What's up
ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านนานแค่ไหน
จริงๆนาฬิกามันก็เดินตาม
ถูกต้องครับ เวลาจะผ่านไปเรื่อย
เวลานาฬิกาก็เดินไปเรื่อยๆ
ๆใช่ครับ ตอนนี้ก็3 ปีกว่าแล้ว นาฬิกาก็เดินไปเรื่อยๆถามว่า ทุกวันนี้เรามีกันเพราะอะไรถามว่าทำไมถึงมีคนรักกันรักฤทธิ์เยอะขนาดนี้ นะครับผมจริงๆเราตอบเป็นเหตุผลเชิงแบบเชิงวิทยาศาสตร์ไม่ได้นะ
จะตอบเป็นไสยศาสตร์หรือไง
คือว่า
อย่ามา
ผมกำลังจะนำเข้าซึ้งๆช่วยกรุณาให้เกียรติผมบ้าง
ทำไม ไม่รู้ไงเห็นอยู่ดีบอกว่าแม่ชอบซื้อหวยเลยรู้ว่าไม่อยากพูด
นั่นแหละถามว่าเรามีกันและกันเพราะอะไร ผมว่าไม่มีกันและกันเพราะอะไรก็ได้โอ้โหแค่นี้ก็ต้องมองหน้า ถามว่าเรามีกันและกันเพราะอะไร ทำไมทุกคนถึงรักฤทธิ์ทำไมทุกคนถึงรักกันได้มากขนาดนี้นะครับ
ฮะ
ผมคิดว่า น่าจะเกิดเพราะว่าสิ่งนี้